สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านสวยโครงการใหม่ในเมืองพัทยานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังหาที่อยู่อาศัยที่มันมีความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวเนี่ยที่นี่เหมาะมาก เพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยมีแค่ 74 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ลอฟท์ พัทยาค่ะ โอ้โห ที่นี่บอกเลยนะ พัฒนาโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำค่ะ เอ็น.ซี.กรุ๊ป จำกัดมหาชน ซึ่งเจ้านี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของสายป๋า แล้วก็เป็นสายโปรด้วย เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นเปิดโครงการแบบนี้เอาไปเลยค่ะ ซื้อบ้าน 1 หลัง แถมทองคำ 4 บาท เครื่องปรับอากาศอีก 4 เครื่อง โอ้โห จุใจจริงๆ แล้วก็รวมถึงในบ้านเนี่ยจะติดตั้งผ้าม่านให้ทั้งชุดเลยนะ สวยๆ เข้ากันไปหมดทุกห้องเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันโอน โครงการรับผิดชอบออกให้ทั้งหมด แล้วก็แถมอีกนิดนึงค่ะ บอกโครงการนะคะว่าดูข้อมูลมาจากคลิปนี้ Home Buyer Hot Deal เขาจะมีบัตรของขวัญให้ไปช้อปปิ้งที่ Index Living Mall อีกมูลค่า 10,000 บาท ทีนี้มาดูแบบบ้านค่ะ เห็นแวบแรกเนี่ยรู้สึกโดนเลยนะ เพราะว่าเรื่องของงานดีไซน์จะมีทั้งความเป็น loft แล้วก็ความเป็นโมเดิร์นที่เอามา mix เอามาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แล้วก็ดูค่ะ การออกแบบบ้านแฝดที่นี่ไม่มีผนังบ้านด้านใดที่ติดกับบ้านข้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย คุณจะได้ความเงียบสงบเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่ดินค่ะ ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ 38 ตารางวาค่ะ ก็แปลงนี้แหละ ซึ่งถ้าคุณอยากได้ที่ดินที่กว้างขึ้นนะ เขามีให้เลือกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปจนถึง 50 ตารางวาเลยทีเดียว ส่วนตัวบ้านเนี่ย ไซซิ่งขนาดเท่ากันทั้งหมดค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 140 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน นี่แบบนี้เลย นี่แหละไซซิ่งของที่ดิน 38 ตารางวา เห็นไหมคะ ด้านข้างโรงรถเนี่ยก็สามารถเดินทะลุเข้าไปถึงสวนหลังบ้านได้เลย แล้วก็ด้านนี้ โอ้โห เนี่ยมีพื้นที่บริเวณบ้าน จัดสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติม มีพื้นที่สีเขียวส่วนตัว สร้างบรรยากาศดีๆในการอยู่อาศัยได้เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะ แล้วก็ประตูทางเข้าหลักนะคะ เนี่ยเทอเรสหน้าบ้านค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว คุณสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตู้รองเท้า เลือกเป็นแบบที่สามารถนั่งสวมรองเท้าได้ด้วย มันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายสถาน แล้วก็เนี่ยประตูทางเข้าบ้านเห็นไหมคะ บานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่เลยนะ มันได้ความสวยงามของโมเดิร์น แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย แสงธรรมชาติเข้าไปภายในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่ บรรยากาศภายในบ้านหลังนี้ โปร่งสบายมากๆค่ะ เข้ามาดูเลย ว้าว นี่แหละค่ะ บรรยากาศในบ้านแฝดแบบ Botanic Loft ของบ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ลอฟท์ พัทยา เห็นไหมบอกแล้ว แสงธรรมชาติจากประตูด้านหน้า จากหน้าต่างด้านข้าง โอ้โหทำให้บ้านนี้มีความโปร่งมาก แล้วก็ตรงนี้เพิ่มความพิเศษ เห็นไหมคะ กระจกเข้ามุมเป็น bay window เพราะฉะนั้นมุมมองมันก็จะกว้างมากขึ้น รับแสงธรรมชาติได้ดีขึ้น ถ้าถามหามุมอับในบ้านนี้นะ ไม่มีค่ะ ดูสิ มันโปร่งสบายขนาดนี้ แล้วก็พื้นที่การใช้สอยด้านในเนี่ยเขาจัดไว้ให้คุณสามารถ รังสรรค์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้ามาตามที่คุณชอบได้เลย อย่างโซนด้านหน้าเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆแบบนี้ เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่ living ค่ะ วางโซฟาใหญ่ๆ ด้านนี้นะ 3 ที่นั่ง หรือว่าจะเป็นตัว L มี armchair มีโต๊ะกลาง ฝั่งนี้ built-in ชั้นวางทีวีค่ะ ชั้นวางของ เอาให้มันใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าในส่วนของงานระบบต่างๆเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อเนื่องเข้ามาด้านใน โอ้โห ดีมากอ่ะ เพราะว่าบ้านแฝดของเราก็คือบ้านที่มีพื้นที่บริเวณด้านข้าง เพราะฉะนั้นก็จะมีประตูด้านข้าง เชื่อมเป็นเฉลียง หรือว่าทำเป็น deck เพิ่มออกไปเป็นพื้นที่นั่งเล่น outdoor ก็ได้ ด้านในวางโต๊ะอาหารค่ะ 4 ที่นั่ง 6 ที่นั่งสามารถวางได้นะ บรรยากาศดีๆ แล้วส่วนด้านหลังเนี่ย ยังจัดพื้นที่ไว้ค่ะ พร้อมกับงานระบบต่างๆ ประปาสุขาภิบาล เตรียมไว้ให้เผื่อว่าคุณจะเติมเป็นห้องครัวไม่ยากเลยค่ะ สามารถกั้นเป็นกระจกบานใหญ่ๆนะ เพราะว่ามันจะสามารถกั้นกลิ่นและควันเข้าไปรบกวนพื้นที่อื่นๆได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันก็ได้ความต่อเนื่องทำครัวอยู่ก็สามารถมองเห็นพื้นที่ด้านนอกได้ งานระบบเตรียมไว้หมดค่ะ ประปาสุขาภิบาล หน้าต่างระบายอากาศ ประตูหลังบ้าน หรืออีกวิธีหนึ่งคุณทำแค่แพนทรีเป็นครัวฝรั่งง่ายๆสำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่ม ส่วนห้องครัวไทย ก็สามารถใช้พื้นที่หลังบ้าน เพิ่มเติมออกไปได้อีกนี่ค่ะ ความกว้างมาตรฐาน 2 เมตร เห็นไหมสบายๆ คุณสามารถเพิ่มเติมครัวไทยหลังบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะยังไม่หมดค่ะ พื้นที่ด้านใน นี่ บอกแล้วว่า ความอเนกประสงค์ของบ้านนี้เนี่ยเขาจัดไว้ให้ดีมาก ห้องนี้ต้องบอกว่าเป็น multi purpose หรือว่าห้องอเนกประสงค์ค่ะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 4 ได้นะ คุณดูsizing ความกว้างดิ สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ก็ได้ด้วย หน้าต่าง 2 ด้าน มันได้อากาศที่flow ปลอดโปร่ง สบายน่าอยู่ นี่ด้านนี้มีระบบปลั๊กสวิตช์สำหรับชั้นวางทีวี หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้คุณก็สามารถปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะ อนาคตเราเป็น new normal อาจจะต้องทำงานที่บ้าน work from home มากขึ้น สบายๆค่ะ มาดูกันต่อค่ะ นี่ด้านนี้ห้องน้ำของชั้นล่างซึ่งทำไว้ลงตัวนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าห้องนี้เป็นห้องผู้สูงอายุ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแล้วก็เป็นห้องน้ำที่ออกแบบให้เป็น Universal Design ด้วย นั่นก็คือผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ใช้วีลแชร์สามารถเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวก เห็นไหมคะ นี่ ไม่มีในส่วนของธรณีประตู แต่ว่าเขาออกแบบให้เป็นร่องสำหรับระบายน้ำได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไม่ออกไปพื้นที่ด้านนอก วีลแชร์ก็เข็นเข้ามาด้านในได้ ส่วนด้านในก็จะมีในส่วนของโซนแห้ง แล้วก็พื้นที่ shower ที่มีส่วนที่เป็นที่นั่งอาบน้ำเตรียมไว้ให้ด้วยนะ มาดูบนชั้น 2 กัน โอ้โห โครงสร้างบันไดนี่คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แข็งแรงมาก แล้วก็นี่ไง โถงบันได บอกแล้วบ้านแฝดที่ไม่มีผนังบ้านติดกับบ้านข้างๆ เพราะฉะนั้นเราจะได้ช่องแสงแบบนี้ มันมีสองข้าง แล้วก็มันมีบานกระทุ้งตรงนี้ทำให้ลมเนี่ยโกรกเข้ามาบริเวณช่องโถงบันไดได้แบบ บรรยากาศมันก็ยิ่งปลอดโปร่งมากขึ้น การถ่ายเทอากาศดีมากค่ะ บนชั้น 2 นะคะ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ ไหนดูซิ โอ้ master bedroom อยู่ด้านนี้ อ๋อ คุณดู นี่ ผนังด้านหน้าของ master bedroom แทบจะเป็นผนังกระจกทั้งหมดค่ะ โอ้โห ประตูเปิดได้กว้างมาก แล้วก็รับกันเลยนะ นี่ไง ราวกันตกด้านหน้า กระจก temper นะคะ คือมันดูดีอ่ะ แล้วก็มีส่วนของระแนงตรงนี้ มันได้ความ modern แล้วก็ความเป็น loft ที่เห็นชัดๆ มาดูด้านนี้ นี่ เห็นไหมคะ เป็นผนังอิฐโชว์สวยๆ แบบนี้ แต่ละหลังก็อาจจะใช้สีที่แตกต่างกันไป นี่คือความเป็น loft ที่มันได้ โชว์ความดิบของพื้นผิวของวัสดุ ดูดีมาก ในห้องนอน โอ้ เห็นไหมคะ ความกว้างแล้วก็การออกแบบดีไซน์พื้นที่ด้านนี้ หน้าต่างสองด้านจะอยู่บริเวณหัวเตียง เตียงจะวางแนวนี้นะคะ เห็นไหมโต๊ะข้างสองข้าง วางตรงกระจก โอ้โห ลงตัวมาก แล้วก็ด้านนี้ ทุกสิ่งอย่าง ระบบสำหรับให้คุณ built-in ชั้นวางทีวี มีปลั๊ก USB ให้ด้วยใน Master Bedroom แล้วก็บริเวณของ Living ที่อยู่ชั้นล่าง ด้านใน ลงตัวมากพื้นที่เขาทำไว้ให้หมด ห้องแต่งตัวค่ะ Walk-in closet คุณสามารถจัดเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ ไว้บริเวณนี้ได้เลย มีหน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็ใช้งานสะดวกเพราะว่าห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ก็อยู่ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านหลังของบ้าน ห้องนอนที่ 2 และ 3 โอ้ คือ ต้องบอกว่าเขาออกแบบดีมากนะ ความเป็นบ้านแฝดที่ผนังบ้านไม่ติดกันเนี่ยทำให้ห้องนอนที่อยู่ด้านหลังทั้ง2ห้องเลย ได้หน้าต่าง2ด้าน ได้บรรยากาศการอยู่อาศัยที่โปร่งสบาย แล้วก็ขนาดไซซิ่งของห้องใกล้เคียงกันเลยค่ะ ทั้ง2ห้องเนี่ยเหมาะสำหรับเตียง3ฟุตครึ่งนะ หรือว่าจะขยับเป็น5ฟุตก็ยังได้ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ มีชั้นวางทีวีตรงนี้ เพราะว่าปลั๊กสวิตช์เขากำหนดตำแหน่งเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็รวมถึงไปดูอีกห้องหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อนะ บรรยากาศเนี่ย ไม่แพ้กันเลย เนี่ยดูสิ เห็นไหม โอเคมากค่ะ คือถ้าเกิดว่า จำนวนสมาชิกไม่เยอะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานในแต่ละห้องได้อย่างสะดวกอย่างแน่นอน โอเคสุดๆอ่ะ บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ลอฟท์ พัทยานะคะ เป็นโครงการที่ไม่ใหญ่อย่างที่เราเห็นกันไปทั้งหมดเนี่ย 74 ยูนิต 74 ครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอเดียในการทำพื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยก็คือจะให้เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นสวนพักผ่อนที่อยู่ตรงกลางของโครงการพอดี เพราะฉะนั้นลูกบ้านทุกหลังทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้บริการพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย jogging track ตอนเช้าตอนเย็นทำได้นะคะ เด็กๆมีสนามเด็กเล่น outdoor โอ้โห สูดอากาศบริสุทธิ์ รวมถึงเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งก็มี ประเด็นก็คือว่าที่เขาทำพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้เนี่ย เพราะว่าพื้นที่สวนแบบนี้ค่า maintenance ค่าบำรุงรักษาที่จะเป็นภาระของลูกบ้านทุกๆท่านในอนาคตเนี่ยแหละค่ะ มันไม่สูงมาก แต่สำหรับเรื่องของความปลอดภัย โอ้โห ที่นี่จัดให้เต็มที่เหมือนโครงการขนาดใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ. กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ใช่แค่หน้าซุ้มทางเข้าออกโครงการเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทุกๆพื้นที่ในโครงการดูแลได้อย่างทั่วถึงจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากก็คือตำแหน่งที่ตั้ง location ของโครงการค่ะ อยู่ในซอยชัยพรวิถี 14 ที่มีทีเด็ดอยู่ตรงที่ใกล้มากๆกับมอเตอร์เวย์สาย 7 ค่ะ เอาเป็นว่า ถ้าคุณอยู่ที่นี่นะ ขับรถออกจากบ้าน ให้ 2 นาที คุณเข้ามอเตอร์เวย์ได้แล้ว เห็นไหม ไม่ว่าจะทำงานในพื้นที่ตัวเมืองพัทยา หรือว่าพื้นที่โซนอื่นๆ ที่อยู่โดยรอบตรงนี้เนี่ย เดินทางง่ายมาก แล้วก็สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมด้านนอกของโครงการ เป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อบริการต่างๆ อยู่ใกล้บ้านทั้งนั้นเลย สุดท้ายที่ต้องบอกก็คือแบบบ้านโบตานิกลอฟบ้านแฝดของที่นี่ คือการออกแบบเนี่ยลงตัวมากๆ ไม่มีผนังบ้านที่ใช้ร่วมกับบ้านข้างๆ เพราะฉะนั้นการอยู่อาศัยการใช้ชีวิตของคุณในบ้านแบบนี้ มันได้ความเงียบสงบ มันได้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ ขนาดที่ดิน 38 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ นี่คือรองรับตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้น เพิ่งแต่งงานสามีภรรยา อนาคตจะมีคุณพ่อคุณแม่ มาอยู่มีห้องนอนชั้นล่าง มีเบบีเพิ่มเติมขึ้นมา คืออยู่ในบ้านนี้ได้แบบยาวๆ รองรับได้ทุกขนาดครอบครัวจริงๆ แถมตอนนี้ราคาพิเศษค่ะ เปิดตัวโครงการ 38 ตารางวาที่เราดูกันไป 4,100,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นไม่มีขาดอย่างแน่นอนสำหรับ NC Group ซื้อ 1 หลังรับทองคำ 4 บาท แอร์ 4 เครื่องก็คือทุกๆห้องนอนติดแอร์ให้เสร็จเรียบร้อย ผ้าม่านจัดให้ทั้งหลังเข้าเซตกันแบบสวยๆเลย แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอน โครงการรับผิดชอบออกให้ทั้งหมดอ่ะแถมให้อีกนิดนึง บอกว่าดูมาจากคลิปพี่หมีนะคะ Home Buyer Hot Deal เอาบัตรของขวัญมูลค่า 10,000 บาท ไปช้อปปิ้งของแต่งบ้านที่ Index Living Mall ได้อีกด้วย สนใจก็เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้ทั้งบ้านมาตรฐานพร้อมส่งมอบ ทั้งบ้านตัวอย่างตกแต่งสวยๆแบบนี้ ให้คุณดูเป็นไอเดียสำหรับการตกแต่งบ้านของคุณ เข้ามาดูได้เลย รีบหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่า 74 หลังเท่านั้น บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ลอฟท์ พัทยา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ